อยากเห็นก้อนแก้วก้อนคำทำกับข้าวค่ะ ไม่ค่อยเห็นพี่เขาทำเลย เอาจริงๆหญิงบ่แม่นว่าก้อนแก้วก้อนคำนางเฮ็ดบ่เป็นเด้ แต่ว่าฉันบ่อยากให้เฮ็ด เพราะว่าหยัง มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องเฮ็ดอยู่แล้ว แล้วฉันก็มักเฮ็ด แล้วฉันก็หมั่นเฮ็ด ฉะนั้นมีหน้าที่เฮ็ดโอ เฮ็ดงาน ออกไปหาเงินก็เฮ็ดไป ส่วนฉัน แนวหมู่นี้มันเป็นสิ่งที่ฉันมัก ฉันชอบอยู่แล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน อย่ามาแย่งหน้าที่ของฉันนะ <laughs> ขนาดตอนสมัยเรียนวิศวะอยู่ มมส นะ ตอนสมัยอยู่หออยู่บ้านพักก็มีแต่นางนี่แหละเป็นคนเฮ็ดเองผู้เดียวนะ แล้วอีกอย่างตอนอยู่บ้านนางก็เป็นพี่คนโต เป็นอ้ายคนโต เรื่องเฮ็ดแลงเฮ็ดงายกับข้าวกับน้ำนางก็เฮ็ดทุกอย่าง แต่ ณ ตอนนี้มาอยู่นำเมีย เมียบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังค่ะ นอนอยู่ถ้ากินซื่อๆโลด เพราะหยังติ ฉันก็บ่ได้มีเวียกมีงานทางใดเนาะ เลิกงานก็ 5 โมง มีเวลาว่างบักหลาย เสาร์อาทิตย์เขาก็ไปเฮ็ดโอที ส่วนฉันก็นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ห้องนอสู แต่ว่าก็คือว่านั่นละ ช่วงนี้ 3 มื้อ 3 มื้อในรอบปี ฉันมีโอที มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เลยได้เลิกมา 5 โมง ฉันก็เลยปรึกษานางว่า เธอ คันแม่นฉันเลิก 2 ทุ่มไป บ่ได้เฮ็ดกับข้าว บ่มีคลิปเด้ บ่ได้เด้ เอฟซีเฮาสิทวงเด้ นางก็เลยว่าจั่งใดฮู้บ่ เฮ็ดกับข้าวซื่อๆ มันสิยากหยังล่ะ ฉันก็เลยถามนางว่าสิเฮ็ดอีหยัง นางเลยบอกว่า โอ๊ย อย่ามาถาม เฮ็ดอิหยังให้กินก็กินโลดพะนะ บุญนะ คันสวมวิญญาณเชฟเข้าสิงนี่ก็ทรงปากดีโลดเด้ <laughs> มื้อนี้คลิปวิดีโอก็ทรงสิเป็นภาพสีบ่ค่อยสดใสแน่เด้อ เพราะว่าหยังว่าติ ก็ก้อนแก้วก้อนคำนางบ่ได้เปิดแฟลช บ่แม่นหยังดอก แบตนางก็เบิด อันนี้นางก็มาถ่ายคลิปให้พวกเธอเบิ่ง เทิงชาร์จแบตไปนำเด้นี่ อุจุอาจาคักบ่ <laughs> ก่อนอื่นเลิกงานมา อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ไปหาล้างถ้วยล้างชามซะก่อน จากนั้นเพิ่นก็มาหาหุงข้าวหุงน้ำไว้ เสร็จแล้วนางก็สิไปหาเปิดหาไงคลังสมบัติ ก็ได้ไปเปิดพ้อหมูสามชั้นพันปีก็ออกมาวางไว้ เสร็จแล้วก็เอาผักย่างตางหญ้ามาทำการล้าง ผักที่เอามาล้างมื้อนี้ก็คือผักคะน้าค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปเปิดพ้อในตู้เย็นมันเหี่ยวอยู่ประมาณสองต้น แล้วเหตุการณ์มันก็มีอยู่ว่าเลิก 5 โมงมาก่อนฉัน แต่ว่าลืมเอา ลืมเอาหยังว่าติ ลืมเอากุญแจห้องไปเฮ็ดงานนำ ขะล่าเลิกงานมาก่อนฉันบัดทีนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เฮ็ดจั่งใด ฉันก็เลยบอกว่าให้ฉันออกโอไปให้ ฉันบ่ออกไปเด้อ โดนๆมีโอเทื่อเนาะสู <laughs> นางก็เลยโทรหาเมียหลวงเพิ่นก็คือส้มโอกับตะวัน ก็พากันขับรถมาเอากุญแจห้องนำฉันอยู่โรงงาน พอแต่ตะวันเปิดกระจกมาพ้อฉันเนาะ ดิวกลับบ้านว่าซั่น <laughs> ก็มีหลายคนที่เม้นมาถามฉัน แล้วก็เม้นมาเป็นห่วงฉันเรื่องคลิปที่เวลาฉันเล่น ฉันถ่ายกับพี่ส้มโอกับตะวันจังซี้นะ แล้วเบิ่งนี่ อันนี้ยกตัวอย่างมาแค่คอมเมนต์เดียวเด้ มีหลายคอมเมนต์กว่านี้อีกหญิง เจ้าบ่ย้านเพิ่นแย่งผัวเจ้าติยายพะนะ โอ้ย หญิง ฉันสิบอกว่าพวกฉันเล่นนำกันแบบนี้มาแต่ใดเท่าใด พี่ส้มโอน่ะ นางเป็นผู้หญิงแมนๆ ฉันสิบอกให้ว่าเผลอๆแมนกว่าบักก้อนแก้วก้อนคำอีก <laughs> นางเป็นคนที่บ่ได้มาคิดอีหยังติปิติปีแบบนี้ อีกอย่างฉันคือกันก็บ่ได้คิด แฮ่งบักก้อนแก้วก้อนคำแฮ่งบ่ได้คิดค่ะ ฉันถามพวกเธอแหน่ พวกเธอบ่เคยมีหมู่ผู้ชายบ่ ถ้าสิมานั่งคิดเล็กคิดน้อยหึงติปิติปีแบบนี้ ชีวิตบ่มีความสุขดอกค่ะ เวลาพวกฉันสามคนอ่านพ้อคอมเมนต์แบบนี้เนาะ ฉัน พี่ส้มโอ ก้อนแก้วก้อนคำ พวกฉันพากันนั่งหัวว่าซั่น <laughs> แต่ว่านางก็หันมาถามฉันเด้ พี่ส้มโอ เออ ดิว เธอต้องหึงฉันแล้วเด้ เธอบ่มีท่าทีว่าสิหึงฉันแน่เลยบ่ สักพักก้อนแก้วก้อนคำมันสอดขึ้นเนาะ โอ้ย ก่อนสิหึงบ่หึงก็ถามข่อยแหน่เด้อพะนะ <laughs> นั่น คาตาโม คาตาฝอย ลืมบอกวิธีทำเฮ็ดแนวอยากแนวกิน หลังจากหุงข้าวล้างผักย่างตางหญ้าแล้วแล้ว ก้อนแก้วก้อนคำนางก็เอาไข่ไปทอดซะก่อน ไข่น่ะเมื่อกี้ตอกไปทอดจักหน่วยเบิ่งซอยฉันแหน่ <laughs> หลังจากนั้นก็เอากระเทียมกับพริกไปตำ เสร็จแล้วก็เอาหมูสามชั้นที่เฮาหั่นเฮาซอยไว้นั่นละมาทำการเจียว สิเอามาทำการกิ้งการผัดในน้ำมันนั่นละ เพราะว่าเฮาสิบ่ใส่น้ำมัน เฮาสิเอาน้ำมันหมูนั่นละให้มันออกไปเป็นน้ำมัน งงบ่หญิง เพราะว่าฉันก็งง ละเบิ่ง อย่าว่าแต่คนอื่นเฮ็ดแนวกินบ่คือกันเถาะ ขนาดฉันกับก้อนแก้วก้อนคำเป็นผัวเมียกันแท้ๆ วิธีทำแล้วก็วิธีเฮ็ดยังแตกต่างกันเลย เพราะว่านางน่ะเอาวัตถุดิบทุกอย่างลงไป เสร็จแล้วจั่งปรุงทีหลังแม่นบ่ ส่วนฉันก็สิปรุงก่อน แต่ว่าจั่งใดก็แซ่บคือเก่าล่ะว่าเขาเฮ็ดให้กิน <laughs> เครื่องปรุงในการปรุงก็สิบ่มีอิหยังหลาย ก็สิมีน้ำตาล อันรสดีใส่บ่ก็หญิง ฉันถามแหน่ ฉันลืมเบิ่ง <laughs> แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียว ขนาดซอสหอยนางรมนะหญิง ฉันสิใส่ตบท้าย นางยังใส่ลงไปนำกันเลย แต่ว่ามีน้องคนหนึ่งบอกฉันว่าผงชูรสให้เอิ้นใหม่เด้อยาย ให้เอิ้นว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมต เอา โอเค เธอตั้งศัพท์ใหม่ให้ฉัน ต่อไปนี้ฉันสิเอิ้นผงชูรสว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตเด้อ <laughs> จากนั้นบักอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ได้ไล่ขายฉันไปหาอาบน้ำอาบใน อาบน้ำมาแล้วก็แล่นมากระโดดเฟียกระโดดสักเขา ไคตัวเขาบ่ง้างตีนขึ้นหั้น <laughs> ก็สิมีคนท้วงทอดไข่ก้อนแก้วก้อนคำอีกแม่นบ่ ว่าทอดไข่คือทรงสีใหม่ๆ อันนี้คือเคล็ดลับของนาง แล้วก็ความชอบความมักของนางค่ะ นางชอบใหม่ๆแบบนี้ แต่ว่าพูดถึงมันก็บ่ได้ไหม้ดอก สีมันเป็นจั่งซั้นซื่อๆ กับข้าวของสองเฒ่าในแลงนี้ที่ก้อนแก้วก้อนคำเฮ็ดไว้ถ่าก็คือ ผัดคะน้าหมูสามชั้น แล้วก็ทอดไข่ ทอดไข่ก็สิใส่บักเขือเคีย ใส่หัวหอมแขกลงไปนำ บอกเลยแซ่บบักคัก ฉันซิมเข้าไปฉันเลยว่า บู๊ย มื้อนี้กับข้าวคือแซ่บแท้วะ เพิ่นก็ได้เว้าขิงฉันอีกเด้บาดนี้ อุ้ย ฉันบ่เคยว่าเฮ็ดบ่แซ่บดอก มีแต่เธอล่ะบ่เคยให้ฉันเฮ็ดจักเทื่อ นี่ล่ะหญิง เหตุผลที่เป็นหยังก้อนแก้วก้อนคำคือบ่ได้เฮ็ดกับข้าวจักเทื่อ มันบ่ได้เป็นนำเขาดอก มันเป็นนำฉันนี่ล่ะ ก็ฉันบ่ยอมให้เขาเฮ็ดเนาะ ถามว่าเขาอยากเฮ็ดเขาหมั่นเฮ็ดบ่ เขาก็อยากเฮ็ดค่ะ แต่ว่ามันบ่ติดอยู่ที่ไผดอก มันติดอยู่ที่ฉันนี่ เพราะว่าฉันสิเว้าอยู่คำเดียว อย่ามายุ่ง ฉันสิเฮ็ดเอง